อยากพูดคำซึ้งๆว่าพูดมาเขาจะรอฟังคำหวานหวานไม่ใช่ทางไม่เอานะคำว่ารักพูดเพราะมันอายทุกครั้ง ไม่ต้องพูดเลยเพราะฉัน มันแค่รู้สึกหวั่นไหว เมื่อใดเธอฉันเขินและอายทุกครั้งที่เจอเลยไม่กล้าพูดออกไป ว่าชอบเธอแค่ยิ้มได้ไหมแต่ไม่ปล่อยเบอร์ อยู่ข้างใจดำเพราะแก้มก็แดงไม่ได้แกล้งใจร้ายแต่ช่วยเขินอายให้ฉันหน่อย
นี่ไปเที่ยวไหน
เคยโอ้ยเคยพาไปตีแบด
หรอ
เสร็จซาลิมปิกแล้วเหมือนชวนนานิมาด้วยแต่ตอนนั้นนานิบอกอยากกินด้วยก็เลยเคยไปตีแบดกับนานิ
ใช่ อ๋อ กับมาร์กอะไปเล่นสกีกัน อ๋อ
อ๋อใช่
เออ
สี่คนเอ้ยหนึ่ง
เฮ้ย ทรงดีทรงดี
เฮ้ย ไม่ได้ สี่สิบคะแนน เฮ้ยอะไร แล้วก็สเตรนเหรอ ยังไง อ๋อไม่พูดแล้วตอนนี้ไม่อยากจะคุยกับใครแล้ว
เอากองเชียร์ไหมจะได้บอก เอาไงกองเชียร์หรือไง
ถ้าตกแล้วเริ่มใหม่นะ
เอาสักหนึ่งคะแนน ลงลงลง
หนึ่งคะแนนลง ได้ไหมลงไหมลงไหม
อีซูซู อีซูซู
แป๊บนึงนะคะ
มันดูไม่เขินเหรอ
มันตอนยิ่งตอนเล่นเกมเมื่อกี้ดูไม่เขินดูไม่อะไรเลย
ดูเป็นบ้า ไม่จะบอกว่ารักเลย
พันพื้เราเนี่ยพันพื้
อ่าเตนิวนะจ๊ะ
ทุกคนเต็มที่แล้วก็น่ารักกันเต็ม
อืม
ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้จะมาบ่อยๆ เพราะว่าที่นี่แบบอะไรก็น่ารักไปหมด